โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tech Anc นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoneywallet นะครับ ครั้งละ สี่ร้อย บาทนะครับผมนะ ซึ่งเป็นแอปหาเงินฟรีที่สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android ด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครที่อยากที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเลยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับเราสามารถที่จะเล่นได้ทั้งแบบว่าเชิญเพื่อนก็ได้ หรือจะไม่เชิญเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ซึ่งนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะหาตังค์ได้เข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท เนาะ ซึ่งก็คืออยู่ที่จำนวน สี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สองพัน คะแนนด้วยกันเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมนะครับ มีแบบสอบถามที่ จะหมดเขตวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของแบบสอบถามนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้คือเป็นแบบสำรวจทั่วไปนะครับ ซึ่งมีแบบสอบถามของแบบสอบถามเรื่องปัญหาความรักนะครับ ก็จะมี ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือน ธันวาคม ซึ่งพรุ่งนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ผมก็ต้องทำให้เสร็จนะ ใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะ ก็ให้เรามาทำแบบสอบถามก่อนเที่ยงคืนนี้เลยนะครับ ทุกคนเนาะ โอเคนะครับ แอปนี้มีชื่อว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Play Store กันนะครับ ซึ่งแอปในวันนี้นะครับ มีชื่อว่ายิ้ม Research นะครับ เป็นแอปในส่วนของการทำแบบสอบถามนั่นเองนะ ซึ่งใครที่ไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับ ก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปนี้ หรือจะเล่นผ่าน Google นะครับ หรือประมาณว่าเป็นในคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกัน ไม่ไม่ใช่ว่าสามารถที่เล่นได้แค่ในมือถือเนาะ สามารถที่เล่นได้ในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ก็ในส่วนของแอปนี้นะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่นะครับ วันที่ หก ตุลานะ สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ หก ปีแล้วนะครับ ซึ่งแอปก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ แล้วก็เป็นแบบสอบถามที่เข้ามานะครับ อ่า ก็มีแบบสอบถามเข้ามา อ่า เกือบทุกวันเลยเนาะของผมเนาะ ก็ให้เราไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จนะ ซึ่งการสมัครของแอปนี้ เรานะครับ เวลาตอนที่เราสมัครแล้วนะครับ เราต้องไปยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ในอีเมลของเรานะ มันจะให้เราไปยืนยันตัวตนด้วย แล้วก็เราต้องล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ อ่า แนะนำให้เราล็อกอินด้วยอีเมลดีที่สุดนะครับ อ่า พอเราได้ยืนยันตัวตนเสร็จนะ เราก็มาทำแบบสอบถามได้นะครับ ซึ่ง แบบสอบถามก็จะมี สี่ กลุ่ม ก็คือกลุ่มของแบบสำรวจนะครับ แล้วก็แบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะฮะ นี่คือแบบสำรวจทั่วไปเนาะ แล้วก็แบบสำรวจเร่งด่วน แล้วก็ High Survey นะ ที่ผมแนะนำที่สุดก็คือแบบสำรวจที่เป็นแบบสำรวจทั่วไปเนาะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ของผมก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่นะ อันนี้คือแบบสอบถามเรื่องปัญหาความรักนะครับ ก็จะมี สิบ คะแนนเนาะ ที่เราจะได้รับหลังจากที่เราทำแบบสำรวจนี้ ซึ่งคะแนนที่เราได้รับมานะครับ เราก็นำคะแนนส่วนนั้นไป แลกเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท หรือจะแลกเป็นบัตรเติมเงิน หรือจะแลกเข้าสู่บัญชี paypal ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งสามารถแลกได้ทั้ง สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ อ่าที่เป็นเงินสดก็เป็น ทรูมันนี่วอลเล็ท แล้วก็เป็น paypal แล้วก็ที่เป็นบัตรเติมเงินมือถือก็ วัน ทู Call พวกนี้เลยนะครับ แล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการที่จะแลกผ่านช่องทางไหน แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราต้องสะสมคะแนนเนาะ ซึ่งถ้าใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็ไม่มีแบบสอบถามเข้ามาก็ให้เรารอเนาะ รอแล้วก็เราก็พยายามเข้ามาด้วย แล้วก็ซึ่งแบบสอบถามที่เข้ามานะมันจะสุ่มนะครับ มันจะสุ่มว่าแบบสอบถามนี้มันตรงกับเราหรือเปล่านะครับ หมายถึงว่าแบบสอบถามที่เขาทำตอนนี้มันตรงกับตัวของเราหรือเปล่า เหมือนอันนี้คือแบบสอบถามเกี่ยวกับความรัก มันตรงกับเราหรือเปล่า ถ้ามันตรงกับโปรไฟล์ที่เรากรอกไว้ ก็จะมีแบบสอบถามเข้ามาเนาะ ซึ่งการทำโปรไฟล์ของเราเราต้องไป ตั้งค่าให้ดีนะ เกี่ยวกับข้อมูลการสมัครพวกนี้ เกี่ยวกับการตั้งค่าบัญชีของเราพวกนี้ เราต้องไปตั้งค่าให้ดีนะครับ เกี่ยวกับโปรไฟล์ของเรา เราทำอาชีพอะไรนะครับ แนะนำอย่าใส่เกี่ยวกับโปรไฟล์ที่เป็นเกี่ยวกับนักการตลาดพวกนี้ นักโฆษณาพวกนี้อ่าเพราะว่ามันจะไม่ได้รับเงินนะ ถ้าเราถอนเงินไปเนาะ โอเคครับ อ่า ผมขอทำแบบสำรวจไปสักหนึ่งแบบสำรวจเนาะ ก็คืออันนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอ pause ก่อน เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ แล้วก็ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวที่อ่าห้ามเปิดเผยนะครับ ในส่วนของแบบสอบถามเนาะ เดี๋ยวผมขอทำเกี่ยวกับปัญหาความรักนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในส่วนของผมทำเสร็จนะครับ ลืมบอกเลยทุกคนนะ เราสามารถที่จะดูได้สัญลักษณ์ข้างหลังนี้นะ จะมีที่เป็นสมาร์ทโฟนแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์หน้าจอ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนคือเราสามารถที่จะทำได้ในสมาร์ทโฟนก็ได้ ถ้าเป็นรูปภาพที่เป็นหน้าจอก็คือเราสามารถที่ทำได้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำแบบสอบถามเสร็จแล้ว แต่ว่าผมทำได้แค่ ห้า คะแนนด้วยกันนั่นเองนะ เพราะว่าผมตอบไปเมื่อกี้น่าจะไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการด้วยเนาะ ก็โอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะ ซึ่งคะแนนที่เราได้รับมานะ เราสามารถที่จะดูได้ว่าเราตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่กี่คะแนนด้วยกัน แล้วก็มาที่ตรงที่เป็นตรงนี้นะ ขีดสามขีดเนาะ แล้วก็จะมีคะแนนบอกด้วยนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนในส่วนของแอปนะครับ ยิมรีเสิร์ชหรือเว็บไซต์ยิมรีเสิร์ชมาจาก สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกก็คือการทำแบบสอบถามแบบเมื่อกี้ ช่องทางที่สองนะ เอ้ยไม่ใช่ สาม ช่องทางด้วยกันเนาะ ช่องทางแรกคือทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองคือรายได้จากการที่เราดูวิดีโอโฆษณาตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สามคือการแนะนำเพื่อนนะ เชิญเพื่อนนะครับ โอเค ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้รับนะครับอยู่ที่ อ่า สิบ คะแนนเมื่อเพื่อนของเรานั้นสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ เราจะได้รับไปอีก ห้าสิบ คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานะครับ มีคะแนนสะสมครบอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะเราถึงจะได้รับต่อไปก็คืออีกหนึ่งร้อยคะแนนไม่ใช่อีกห้าสิบคะแนนนะรวมเป็นทั้งหมดหกสิบคะแนนด้วยกันนะถ้าเราไปแนะนำเพื่อนนะครับอ่าหมายเหตุนะก็คือก็จะมีบอกว่า หากเพื่อนนะครับไม่ได้สมัครจากลิงก์ของคุณนะคะแนนที่จะคะแนนจะไม่สามารถนำมาเพิ่มภายหลังได้นะครับแล้วก็หากมีการทุจริตไม่ว่าด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นนะบัญชีนั้นจะถูกยกเลิกโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าอ่าฉะนั้นก็เข้มงวดด้วยห้ามไปปั๊มนะห้ามไปปั๊มพวกเนี้ยไปปั๊มคะแนนเพราะว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับ ถ้าระบบจับได้ว่าเราปั๊มนะครับเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะถอนเงินได้นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาในส่วนของการถอนเงินกันนะครับก็ มาที่คำว่าแลกคะแนนรับของรางวัลตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีคะแนนตรงนี้เมนูคะแนนว่าเราได้รับคะแนนจากอะไรบ้างนะผมก็ได้รับคะแนนจากการทำแบบสอบถามห้าคะแนน เมื่อกี้เองเนาะแล้วก็ได้รับคะแนนจากการทำแบบสอบถามเหมือนกันสิบเอ็ดคะแนนเนาะแล้วก็อันนี้คือจากการที่ผมแนะนำเพื่อนนะครับสิบคะแนนสิบคะแนนแล้วก็สี่สิบคะแนนด้วยกันนะครับ ในส่วนของการแลกรางวัลก็มาที่เมนูตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะ พอสก่อนเนาะในส่วนเมนูนี้พอเรากดไปมันจะมีข้อมูลส่วนตัวของเราเช่นรหัสผ่าน บัตรรหัสบัตรตัวประจำรหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าแป๊บหนึ่ง ในส่วนของวันเดือนปีเกิดแล้วก็เราต้องเลือกด้วยว่าเราจะถอนอะไรจะมี paypal แล้วก็บัตรเงินสด ให้เราเลือกบัตรเงินสดถ้าเราจะถอนเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับมันก็จะให้เรานั้นเลือกว่าเราจะถอนเงินกี่บาทนะครับ อ่าครับผมก็ประมาณนี้เลยนะเราก็มาเลือกคำว่า True Money นะ หรือไม่ก็ถ้าเราจะเลือกเติมเข้าสู่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นกันนะครั้งละ สี่พันสี่ร้อย บาท นะครับก็ True Money ก็เช่นกันนะครับผมนะซึ่งโทรศัพท์ก็ One to Call นะที่เราสามารถเติมได้ ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับถึงเราจะถอนเงินได้เนาะถ้าเรามีคะแนนครบนะครับผมก็ตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนเมื่อกี้ก็สามารถที่จะถอนเงินได้ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นเอ้ย หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับก็คือสี่ครั้งด้วยกันเนาะแต่ว่าผมขอสะสมเนาะ ผมจะเก็บคะแนนสะสมไว้ไว้ถอนปีหน้านะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณอีก ยี่สิบกว่าวันนะครับเอ้ยไม่ใช่สิบกว่าวันก็ผมก็จะถอนเงินแล้วล่ะเนาะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับแอปหาเงินฟรีแบบนี้นะครับที่ดีแบบนี้อยู่กันมาหกปีแล้วยังจ่ายเงินจริงก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดเงินได้หรือไม่ก็ไปแนะนำเพื่อนกันได้นะเพื่อที่เราจะได้มีคะแนนเยอะเข้ามาแล้วก็ไปถอนเงินกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นได้รับเงินกันทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ